นะ เป็นร้านขายของร้านขายเสื้อผ้า ข้าวหมากเหรอ อ๋อข้าวหมากแพ็คละ30กล่องละ10 บาท มีข้าวหมากขายด้วย
ดึงลงล่างลูกดึงลงล่างดึงลงล่าง
อุ้ย อมยิ้มอมยิ้ม ขนมเมอแรง ขนมเมอแรง80 บาท หมูยอ อ๋อขนมตาล <laughs> น้องกลัว ร้านขายผัก อุ้ย ขนมปลาทุกคนเนี่ย มีขนมปลาขนมโกอะไรเงี้ยนะขนมโก10 บาท เป็นขนมที่แบบกินแล้ว ติดคอ โอ้ขนมเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านในก่อน โอ้โห อุ้ยตะลิงปิงขายด้วย ร้านนี้ แต่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ย โอ้อันนี้เป็นร้านขายของ ร้านกาแฟด้วยมานั่งดื่มกาแฟเบาๆชิวๆสบายๆ อืม เรือนมอนอาหารตามสั่งริมน้ำอ๋อมีแบบยังมีร้านอาหารริมน้ำด้านในนะครับ อ๋ออันนี้เรือบริการกลับปากเกร็ดคนละ10 บาท อ๋อนี่เป็นก๋วยเตี๋ยว ทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวปะ โอ้นี่ไงเขามีแบบว่าเป็นร้านกาแฟ วิด้านในสามารถไปนั่งได้มีอะไรบ้างอ่ะอ๋อมีข้าวด้วยมีข้าวมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวขอเดินดูกันครับร้านอาหารเครื่องดื่มริมน้ำอะเดี๋ยวเราค่อยแบบเดินมาวนดู ขอเดินไปให้สุดทางก่อน เราจะได้รู้เพื่อแบบเผื่อกินที่นี่ปุ๊บเราก็เอาเดินไปเอ้ามีอีกอะไรเงี้ย เฮ้ยอันนี้ขนม ขนมไข่ปลา อ๋อเนี่ย ขนมหวาน
แล้วก็อันนี้อย่างละอัน
อ๋อน่ารักจัง นี่ ขนมไข่ปลา แล้วขนมไทย นี่ด้านนี้ก็มี ข้าวแช่นะครับ โอ้ กิน โอ้ไก่สโลง ไก่สโลงทุกคน ก๋วยเตี๋ยวหมูสะเต๊ะ
ก่อนได้เลยค่ะหมูนุ่มน้ำจิ้มเข้มข้นอร่อยนะจ๊ะ
ขนมไทย
ขนมได้เลยนะ วุ้นกรอบมีนะลูก วุ้นกรอบมีหลายรสนะ
บรรยากาศแบบ สบายๆ
ที่บ้านเขามีงานแล้วเขาเคลียร์ของหมดเลย แล้วก็คือไอ้พวกชาที่ทำชาแต่เขาไปเลยอะอยู่ในห้องนอนเราหมด
ขนมตาล ขนมตาลนะครับ ชุดละ30ขนมตาลขนมกล้วยนะครับ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ อ๋อนี่ก็มี คือเขาแบบ มีร้านข้าวริมน้ำเยอะขึ้นนะเนี่ยรู้สึกอะ แต่ว่าเนาะเนื่องด้วยว่ามันเป็นช่วงแบบใกล้จะปีใหม่ก็คือจริงๆอะร้านค้าเพิ่งจะเปิดก็หลายร้านเหมือนกันนะ กำลังเปิด เนี่ยเดินเข้ามาด้านในกัน ขนมโอ้อยู่เกาะเกร็ดนี่นะจะอ้วนจัดเลย <laughs> ทุกวันนี้ก็อ้วนอยู่แล้วแต่ถ้าอยู่เกาะเกร็ดนี่น่าจะอ้วนกว่าเดิมเมี่ยงคำชุดละ60นะฮะ แบบว่า ของขายแบบเยอะแยะมากมาย
ในร้านเยอะเลยค่ะเดินในร้านได้
ถึงร้านเฉาก๊วยแล้วนะกินน้ำได้เลยนะคะกาแฟเย็นชามะนาวเย็นเย็นเย็นพร้อมเสิร์ฟเดินไปดูที่สอบถามได้
โอ้โห ร้านขนม นี่เดินมาตามชุมชนนะทุกคน
ขนมวุ้นครับอร่อยนะมีเจ้าเดียวเกาะเกร็ดนะครับ20
ขนมวง
บาทเลยจ้า
หมี่กรอบนะครับ
มะพร้าวไร้น้ำมันหวานน้อยนะคะ
คือแบบว่า คนเยอะมาก ทอดมันหน่อกะลา ทอดมันหน่อกะลานี่ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ กำลังจะถึงวัด กำลังจะถึงวัด แห่งที่สอง อุ๊ย